ป้องกันตัวหรือใช้ในการปราบปรามก็จะไปใช้ ข้าวหลามรีวอลเวอร์ขนาด.357 model 19นะครับสีดำลำกล้อง4นิ้วหรือ6นิ้วนะครับ ผมก็มีทั้ง4นิ้ว6นิ้วแหละครับ ตอนหลังก็เปลี่ยนมาเป็น modern เดี๋ยวนะ เขาเรียก modern อะไรว่ามันเป็นสแตนเลส เป็นสแตนเลสฮะ357สแตนเลสฮะ จำ model ไม่ได้นะครับ มันเยอะ model หมดนะครับ ก่อน686ครับถ้า586นี่จะเป็น357สีดำนะครับถ้า686ก็จะเป็น686จะเป็นสแตนเลสครับที่มีฝัก เลียนแบบไพทอนนะครับ model เดี๋ยวนะ ดูสิจำ model 357สแตนเลส ไม่ใช่ model